ทำไมวันนี้ ฉันรู้สึกว่าปวดเนื้อปวดตัวจังเลย สงสัยจะทำงานหนักไปหน่อย อากาศก็ร้อนมากเลย แล้วเธอจะเร่งทำงานทำไมกันล่ะ ก็อยู่ตัวคนเดียว ไม่เห็นต้องรีบ เร่งรับงาน ทำเยอะ จะให้ตัวเองเมื่อยเปล่าๆทำไมล่ะ อยู่ตัวคนเดียว ใช้เงินก็ไม่เห็นต้องใช้เยอะขนาดนั้น ลูกหลานก็ไม่มี เสียงสนทนาสองคน ระหว่างป้าแจ๋วกับแม่พลอยที่ทั้งคู่กำลังเดินกลับจากสวน ป้าแจ๋วกับแม่พลอย ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน ก็อยู่คนเดียวนั่นแหละ ก็ยิ่งทำงาน ไม่มีลูกหลานให้พูดคุยเหมือนกับเธอเนี่ย ถ้าเกิดฉันมีลูกมีหลานนั่งเล่นด้วย ฉันก็คงไม่ต้องออกหาอะไรทำให้มันหายเหงาหรอกนะ ป้าแจ๋วพูดกับพลอยน้องสาวของเธอ ก็แบบนี้แหละ คนขยัน อยู่ที่ไหน ก็มีแต่คนรักใคร่เอ็นดู มีแต่คนเรียกใช้ ทำงานก็ดี เก็บเงินไว้เยอะๆนะ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้หลานๆมาขอกับป้า แม่พลอยได้หันมาพูดทีเล่นทีจริงกับพี่สาวของตัวเอง เออ ฉันไม่ให้หลานจะให้ใครล่ะ ลูกฉันก็ไม่มี ก็ให้หลานนั่นแหละ ที่หาไว้นั่นก็ไม่ได้เพราะใคร ก็เพราะหลานทั้งหมดนั่นแหละ ถ้าติดขัดอะไรก็ มาบอกฉันได้ ไม่ต้องเกรงใจ ป้าแจ๋วเป็นคนที่จิตใจดี เธอเป็นคนที่รักเด็ก อาจจะเป็นเพราะว่าเธอไม่มีลูกไม่มีหลาน จึงทำให้เธอนั้นรักหลานมาก หามาเท่าไหร่ก็ให้หลานหมด ไม่ว่ามีอะไรดีๆ ก็ซื้อมาให้หลานทาน นี่ป้าแจ๋วจะไปคิดอะไรมากล่ะ ก็ให้หลานไปนวดสิ คืนนี้ ไอ้เอกน่ะ มันนวดได้นะ นี่ฉันกลับมาจากทำสวน ปวดเมื่อย ฉันก็ให้ไอ้เอกนั่นแหละ นวดให้ฉัน พอรุ่งเช้ามา ก็หายเมื่อยทันทีเลยนะ มีแรงที่ทำงานต่อในวันใหม่ จริงเหรอ ฉันไม่อยากจะรู้นะ ว่าเอกมันนวดเป็น ไม่งั้น ฉันไม่เรียกคนอื่นมานวดให้ฉันแล้วล่ะ เออ ว่าแล้วก็บอกหลานด้วยนะ ให้มานวดให้ฉันหน่อยในคืนนี้ ได้ เดี๋ยวฉันจะบอกหลานให้นะ ป้าแจ๋วครับ ผมมาแล้วครับ เสียงเอก หลานชายของเธอ ยืนเรียกเธออยู่ที่หน้าบ้าน ในขณะที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่นั้น พอได้ยินเสียงหลานชาย เธอจึงรีบคว้าผ้าเช็ดตัว มาปกปิดคลุมเอาไว้ และชะโงกหน้าออกมา บอกให้เอกเปิดประตูเข้ามาเลย เอก เปิดประตูเข้ามาเลย ป้าไม่ได้ปิดประตูเอาไว้ และหลังจากนั้น เธอก็เข้าไปอาบน้ำชำระร่างกายต่อ เอกหลานชายจึงเดินเข้ามาที่บ้าน และนั่งรออยู่ที่ห้องรับแขก เขานั่งดูทีวีรออยู่ ในขณะที่ป้าของเธอแต่งตัวเสร็จ และก็ลงมาหาหลานชาย ป้าแจ๋วในวัย สี่สิบห้า ปี เธออยู่ในชุดนอนสีขาว กระโปรงยาว เนื้อผ้านิ่ม บางสบาย กลิ่นหอมของโลชั่นอ่อนๆ มันเป็นจุดที่โดดเด่นมาก ทำให้ผู้ชายอย่างเอกรู้สึกสงสัยและอยากรู้ทันที เธอมานั่งข้างๆเอก หลานชายของเธอ ป้าครับ ป้าใช้โลชั่นอะไร ทำไมหอมจังเลยครับ ผมอยากจะใช้บ้างจัง หลานชายของเธอเอ่ยถาม เธอหันหน้ามายิ้ม และจึงตอบกลับไปว่า อ๋อ เดี๋ยวป้าจะเอามาให้นะ มันหอมใช่ไหม เธอเอ่ยถามหลานชาย ใช่ครับ ไม่ได้หอมมาก จนฉุนจมูก แต่มันหอมอ่อนๆ หอมแบบสบาย แบบนี้อยู่ได้ทั้งวันครับ ถ้าเกิดบางคนใช้น้ำหอมที่รุนแรงเกินไป มันฉุนจมูก ผมอยู่ด้วยไม่นานหรอกครับ เดี๋ยวป้าจะเอาลงมาให้นะ ตอนที่เธอจะกลับบ้าน ว่าแต่เธอไปเรียนนวดมาที่ไหนล่ะ ฉันก็เพิ่งรู้นะ เขาหันมาพูดคุยกับหลาน ที่ฉันรู้ ก็เพราะว่าแม่ของเธอเป็นคนบอก ฉันเสียเวลาจ้างคนอื่นมาตั้งนาน รู้อย่างนี้ จ้างเธอให้มานวดให้ฉัน หลานก็จะได้มีรายได้ ดีกว่าให้คนอื่น ทำไมไม่บอกป้าล่ะ ผมก็ไม่มั่นใจในฝีมือของผมครับ เพราะผมก็เพิ่งจะไปหัดเรียนมา ยังไม่ถึงเดือนเองครับ เธอต้องมั่นใจฝีมือของเธอนะ เธอผ่านการทดสอบแล้วล่ะ ฝีมือของเธอใช้ได้เลยนะ แม่เธอเป็นคนบอกฉันเอง แม่ก็ชมผมอะไรเกินขนาดนั้น ฝีมือของผมยังไม่ไปไหนเลย ผมเขินมากเลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องเขินหรอกนะ นี่ มา คืนนี้ฉันจะตัดสินใจว่าเธอจะเก่งหรือไม่เก่ง ฝีมือของเธอจะใช้ได้หรือเปล่า มานวดให้ฉันก่อน ทดลองงานก่อนนะ ถ้าเกิดว่าทำให้ฉันพึงพอใจ ฉันก็จะให้รางวัลเต็มที่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านงาน ก็ไม่ต้องเอารางวัล ดีไหมนะ ป้าแจ๋วทำทีเป็นพูดทีเล่นทีจริง หยอกหลานชายของตัวเอง ซึ่งตรงนั้นเรื่องรางวัลตอบแทน ทั้งสองคนก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะทั้งสองคนก็เป็นป้าหลานกัน เอกเองที่มานวดให้กับป้า ก็อยากให้ป้าของเธอนั้นสบายเนื้อสบายตัว ส่วนค่าตอบแทน หรือรางวัลน้ำใจ เขาไม่เคยคิดที่จะเอาจากป้า เพราะป้าให้เขามากกว่าที่เป็นค่าแรง ค่านวดของเขาอีก ผมมานวดให้ป้า ผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะครับ ผมเต็มใจมาช่วยป้า เพื่อที่จะให้ป้าเบาตัวขึ้น สบายตัว พรุ่งนี้จะได้ทำงานสะดวกสบาย และหลังจากนั้น เอกก็ได้ลงมือทันที การนวดของเอก ถึงแม้ว่าจะใช้น้ำหนักน้อย แต่เขารู้จักว่าจะต้องเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษ ส่วนไหนที่จะต้องใช้แรงหนัก ซึ่งวิธีนี้ ป้าแจ๋วเองก็ยังไม่เคย มีใครใช้กับเธอมาก่อน ก็เพิ่งจะมีหลานชายของเธอนั่นแหละ ที่ทำกับเธอเป็นครั้งแรก เออ เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าเธอก็เก่งมาก สมกับที่แม่เธอ ชมเธอนักชมเธอหนา และก็ใช้แรง ได้อย่างเบามาก วันนี้พอแค่นี้ก่อน พอเธอมาถึงที่นี่ก็ดึกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอจะต้องไปโรงเรียนอีก เดี๋ยวยิ่งจะทำให้เธอ ตื่นสาย และแม่ของเธอจะว่าฉันเอานะ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้มานวดให้ฉันได้เร็วกว่านี้ เราจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น พอพูดจบ ป้าแจ๋วก็ส่งยิ้มให้กับเขา เอกเองก็ยังงงว่าทำไมป้าแจ๋วถึงพูดแบบนั้น พอวันต่อมา เขาเองก็มาตามคำที่ป้าแจ๋วได้บอก เอกมาเร็วกว่าเมื่อวาน และเธอก็เห็นว่าหลานชายของเธอมาแล้ว เธอจึงเรียกให้หลานชายมาทานข้าวด้วยกันก่อน ก่อนที่จะเข้านวดอีก ป้าครับ ผมขอถามป้าหน่อยนะครับ ในขณะที่อยู่ในโต๊ะทานข้าว เอกหลานชายด้วยความที่สงสัย จึงหันมาถามผู้เป็นป้า อะไรหรอ ป้าแจ๋วหันมาถาม คือผมสงสัยว่า ป้าเองก็สวยนะครับ แต่ทำไมป้าถึงไม่แต่งงานครับ ตอนนี้ป้าเองก็ยังสวยอยู่ อายุป้าเยอะแล้ว ป้าก็คงไม่คิดหรอก เรื่องแบบนั้นก็ปล่อยให้วัยรุ่นและหนุ่มโสด สาวโสด เขาคิดไปเถอะ ส่วนป้าเอง ก็ถึงเวลาเข้าวัดเข้าวาแล้ว ป้า อายุยังไม่ถึงห้าสิบเลยนะครับ ทำไมป้าถึงจะปลงอะไรขนาดนั้น คนอื่น สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เลยก็มีนะครับ เนื้อคู่ของคนเรานั้น มันไม่ได้บอกนะครับว่าจะมาตอนไหน บางคนเจอเนื้อคู่ตอนแก่ ก็มีนะครับ เธอจึงหันมาถามหลานชายอีกครั้งหนึ่ง จริงเหรอ ในสายตาของเอก เธอคิดว่าป้าเป็นคนแบบไหนล่ะ ดูดีหรือเปล่า หรือว่าเชยไป อืม สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าป้าสวย การแต่งตัวของป้า ก็ไม่ได้ล้าสมัยเลยแม้แต่สักนิดเดียว อีกอย่าง หุ่นของป้าก็ดีมาก ผิวพรรณของป้าก็ยังดีอยู่เลยครับ หน้าตาไม่มีริ้วรอย สิวฝ้า จุดด่างดำก็ไม่มี ป้าเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีหนุ่มๆเข้ามา ป้าลองเปิดใจดูนะครับ ผมรับรองว่า ต้องมีคน อยากจะได้ป้าเป็นแฟนแน่นอนครับ ป้าเป็นคนที่ขยัน หน้าตาก็สวยแบบนี้ ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะได้หาภรรยาที่ดี ถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็หาแบบป้าดีกว่า เธอก็พูดเกินไปนะเอก เขาตบที่ไหล่ของหลานชายของเขาเบาๆ ด้วยความที่เขินอาย ตอนนี้เนื้อตัวของป้าแจ๋ว เริ่มที่จะบิดไปมา เพราะเขาเองก็ทำตัวไม่ถูก นี่ ผมพูดจริงนะครับป้า ป้ายังดูดีอยู่เลย ถ้าพูดถึงนะ ว่าป้าไม่ใช่ญาติแท้ๆของผม ผมนี่แหละ จะเข้ามาจีบป้าเอง ถึงแม้ว่าอายุของเราจะห่างกันมากก็ตามครับ ผมรู้สึกว่าอยู่กับคนที่มีอายุเยอะมากกว่า ผมมีความรู้สึกอบอุ่น และมีความสุข แบบบอกไม่ถูกเลยนะครับ และอีกอย่าง ถ้าเกิดว่าคบคนที่รุ่นเดียวกันหรือรุ่นอายุน้อยกว่า ผมเหนื่อยมากครับ เหนื่อยกับการตามใจ การเอาแต่ใจของพวกเขา เมื่อเธอได้ยินเอกหลานชายพูดแบบนั้น เธอไม่คิดว่า หลานชายของเธอจะมีความคิดแบบนี้ เอก นิสัยของคนเราน่ะ มันไม่ได้อยู่กันที่อายุนะ ความเอาแต่ใจ ถ้าเกิดว่าต่อให้อายุเยอะแค่ไหน มันก็ยังเหมือนเดิม ป้าอยากจะให้เอกคิดใหม่ บอกตามตรงนะครับ ว่าผมมีความรู้สึกดีมาก ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ กลิ่นโลชั่นของป้านั้น มันหอมติดจมูกของผม และมันติด จนผมตื่นขึ้นมาตอนเช้า ก็ยังมีกลิ่นหอมอีกครับ หอมมากเลยนะครับป้า ทำเอาผมไม่มีสมาธิในการเรียนหนังสือเลยนะครับ เพราะมัวแต่คิดถึงป้า จริงเหรอ เธอคิดแบบนั้นจริงๆเหรอเอก ป้าแจ๋วหันมาถาม หลานชายเธออีกครั้ง เพื่อเป็นการยืนยันว่า เธอไม่ได้หูฝาดไป จริงครับ ผมคิดแบบนั้นจริงๆ มันอาจดูเหมือนว่า เป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ ป้าเองก็คงจะไม่เชื่อ และเป็นเรื่องที่ตลกมาก ถ้าเกิดว่าผมเล่าความรู้สึกแบบนี้ ให้คนอื่นได้ฟัง แต่ผมอยากจะบอกว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้น มันเป็นความรู้สึกของผมจริงๆครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่คิดอะไรหรอกนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็โตเต็มที่แล้ว และผมก็รู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควร และสิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของคนเรา ผมเองก็เลือกแบบนั้นครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากจะขออนุญาตป้า คบกันเป็นแฟน ป้าจะว่ายังไงครับ เมื่อเอกพูดแบบนั้น ป้าแจ๋วเองก็ทำตัวไม่ถูก เธอนั่งเงียบไปสักครู่ และด้วยความที่เธออยากรู้ว่าสิ่งที่เอกพูดนั้น มันเป็นความจริงหรือเปล่า ที่เธอพูดมาเมื่อกี้ มันใช่ความจริงไหม เธอคิดแบบนั้นจริงๆหรอ แล้วเธอไม่อายหรอ ที่เธอมีแฟนที่มีอายุเยอะมากกว่า ผมพูดจริงครับป้า ผมไม่อาย ผมเต็มใจครับ หลังจากนั้น เอกก็ได้เลื่อนฝ่ามือ ลูบไล้ไปมา ที่แขนของเธอ พร้อมทั้งสบตาให้กับเธอ จนทำให้ป้า แจ๋วในวัยสี่สิบกว่า ที่เธอครองโสดมานาน เธอเองก็ไม่คิดว่า เธอจะได้ลงเอยกับหลานชายของเธอ ในค่ำคืนนี้และในวัยนี้ ซึ่งเธอครองโสดมานาน จนในที่สุด ในค่ำคืนแห่งมีความสุข ราตรีนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ทั้งเอกหลานชายของป้า และป้าแจ๋ว ทั้งสองคนก็ได้หลอมตัว เป็นคนเดียวกัน ภายในค่ำคืนนี้ ป้าแจ๋วเองมีความสุขมาก เธอไม่คิดไม่ฝันว่าหลานชายของเธอจะมอบความสุขให้เธอได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่เธอขาดหายไป ก็กลับมาเติมเต็ม ความสุขและความอบอุ่นที่มีในใจของเธอ และในที่สุดทั้งสองคนก็คบกันอย่างเปิดเผย ซึ่งตอนแรก พ่อแม่ของเอกก็ไม่เห็นดีด้วย แต่นั่นมันเป็นความรักของทั้งสอง ซึ่งป้าแจ๋วกับแม่นั้น เป็นพี่น้องกันก็จริง แต่ไม่ใช่พี่น้องในสายเลือด เป็นพี่น้องที่นับถือกัน เพราะเติบโตมาด้วยกัน พ่อแม่ของป้าแจ๋วเป็นคนรับแม่เอกมาเลี้ยงให้เป็นเพื่อนกับป้าแจ๋ว จนทำให้ทั้งสองคนสนิทกันเหมือนกับพี่น้องกันจริงๆ